มอไซค์4คันเฮ้ยไอ้หนุ่มนี่โอ้โหตัวจ่ายแพงซะด้วย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดร.พาวิจัยนะครับวันนี้เราเล่นเกมค่าย BP เกมใหม่นะทุกคนเกม Holiday Ride นะครับเดี๋ยวผมขอลองซื้อดูที่ 30,000 เลยไม้แรกครับ เดี๋ยวค่อยปั่นดูนะ ว่ามันจะปังหรือเปล่า โบนัสเป็นรูปผึ้งนะครับผึ้ง3ตัว โอเค อันนี้น่าจะเป็นสปินว่าเราจะได้กี่ครั้งไหม5ครั้ง6ประมาณ10ไหม เฮ้ย11ว่ะ11สปินนะครับ เราซื้อไว้ที่ 30,000 นะเมื่อกี้ จ่าย A มาครับ60 บาทนะ เอดอกไม้นี้ไหมดอกนี้ไหมจ่าย เอ้ยมี Y 1ตัวว่ะเอ้ยมีรถว่ะรถเป็น Y เหรอ เป็น Y แบบค้างไหมมันเป็น2ตัวนะครับ แบบไม่ล็อกว่ะมันเลื่อนไปเลื่อนมานะ เฮ้ย Y มาอีกแล้วว่ะเฮ้ย เอ๊ะไหน 5,000 นะ มีแมงกะไซอีป๊อป4คันนะ เฮ้ย 5,000 5,900 6,000 แล้วกัน มอไซค์4คันเฮ้ยไอ้หนุ่มนี่โอ้โหตัวจ่ายแพงซะด้วย อุ้ย 16,000 ไอ้ตัวเมื่อกี้จ่ายแพงนะไอ้หนุ่มอะ 30,000 เราซื้อไปคุ้มแล้วนะ ยังไม่เซนเซเลยนะฮะทุกคน ได้ 40,000 อยู่มั้งคิดว่านะวายไม่มาเพิ่มเลยอ่ะ เอาร้องซะงั้นฮะ 6,900 ครับได้ 43,000 ก็คุ้มอยู่นะ อุ้ยเกมใหม่มันก็ปังอันเนี้ยเดี๋ยวลองปั่นหาดูครับว่ามันจะมาไหมมันจะจ่ายโบนัสเราเร็วไหม เปลี่ยนไปที่300ครับเปลี่ยนไปที่300 100ที เอ๊ะโอ้ย แวะจ่ายระหว่างทางครับ 5,000 เฮ้ยมันก็ปังนะเนี้ย เอาเรื่องอยู่ ไฟ3ตัวมีรถแท็กซี่อันนี้ไม่แบบขับ แบบเที่ยวทั่วโลกไหมวะ อันนี้แบบไปเที่ยวรอบโลกแล้วก็ถ่ายรูปไอ้ตัวนี้จ่ายแพงนะที่ผมบอกไปอ่ะไอ้หนุ่มเมื่อกี้ไอ้หนุ่มเสื้อแดงเนี่ย สะพายเป้เนี่ย มีกระเป๋าเดินทางมีอะไรด้วยนะ แต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเป็นผึ้งวะที่เข้าโบนัสอ่ะ เฮ้ยโอเคเข้านะครับ100หมุนของเรา จ่ายมา900ก่อนจะเข้าไปเล่น free spin นะ จะถึง10เหมือนเดิมไหม เตกะโอ้ย เฮ้ย อุ้ย12มารอบนี้12 spin นะเราได้40,000เอ้ย11 spin เราได้40,000กว่านะเมื่อกี้ มันอยู่ที่ว่ารถอีป๊อปแดงๆเนี่ยมันจะมาเยอะไหมแค่นั้นแหละ ผมมันเพิ่งมาคันเดียวนะครับ อีป๊อปทัวร์เบอร์ อาจจะเจ๊งก็ได้นะมาเนี้ย มีช้อปปิ้งด้วย ได้มา1,000นะครับ อีก5หมุน รถมา3ครับอย่างนี้ ไนท์มาครับ 5,700 นะ แต่ไงก็คุ้มแล้วนะ คุ้มหรือเปล่าวะ ได้อยู่นะคนถ้ามาอีกก็น่าจะ รถมาแบบสัก5คันน่าจะแบบโอ้โห นี่มันอะไรวะนี่ ไหนมาอีก 5,000 ไอ้ 4,600 ว่ะ ผมน่าจะกำไรอยู่นะตอนนี้ แต่รอบนี้รถมาน้อยนะรอบที่แล้วรถมา 4-5 คันอะ ได้ประมาณ 15,000 ครับรอบนี้ มันก็ยังไม่หมดด้วยนะ <laughs> โอ้โหนึกว่าหมดแล้ว เข้าอีกหรือเปล่า โอเคไม่มานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนลองไปเล่นกันดูนะครับเกมใหม่ PP Holiday Ride นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องดร.พาวิจัยด้วยนะครับอยากให้เล่นเกมอะไรคอมเมนต์มาเลยนะครับเดี๋ยวดร.ไปจัดให้ครับ ใครที่อยากเล่นนะลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยเดี๋ยวปักหมุดให้ทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปแล้วจ้า